ว่าเอาแน่ ทีนี้ ก็อยากจะให้รู้จักกับพวกนี้เขาหน่อย เขาบอกว่า ผมอะร้องกันเยอะแล้ว วันนี้เขาก็อยากจะร้องมั่ง พวกเฌออีกห้าเสือ
ทำไม
คนเนี้ย
ทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
คนที่หัวเหม็นเขียวเนี่ยฮะ
พอบอกว่าจะให้ร้องเพลงแล้วทำหน้าอย่างนี้นะครับทำหน้าเหมือนเหม็นเขียวหัวตัวเองเลย
ไม่คือว่าพวกเราเห็นพวกพี่ๆเหนื่อยกันแล้วดูดิลิ้นห้อยเชียว
ลิ้นห้อยลิ้นห้อยได้มันหมาแล้วน้อง
ไม่
แนน
ก็หล่อดีไง
อะไรหล่อดี
หล่อ
หล่อที่ลิ้นเนี่ยเหรอน้อง
ก็เลย เห็นพี่ๆเหนื่อยกันแล้วก็ว่าจะให้พี่เชิญไปพักกันข้างล่าง
อ๋อไล่ลงเลยว่างั้นเถอะ
ก็เลย จะร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังกันบ้าง
แล้วจะร้องแล้ว พี่ๆน้องๆทางบ้านและทางนี้รู้จักหรือยังว่าชื่ออะไรกันบ้าง
เออ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ใช่เขายังเรียกไม่ถูกนะเขาบ่นใหญ่เลย
เขาอยากจะรู้จังเลยเนี่ยโอ้โห
อ่ะนะครับมือเบสของเรานะครับคนแรกนะครับที่หัวเหม็นเขียวที่สุดในโลกนะครับน้องกลางครับ
ว้าว เพิ่งกลับมาจากเขาชนไก่นะครับหัวเลยเหม็นเขียวหน่อย
คนถัดมาครับ
คนถัดมาครับมือกลองของเราครับน้องบุ๊ก
โอเวอร์เปล่าโอเวอร์ไปหรือเปล่า
สังเกต ครับและทางขวาของผมหรือทางซ้ายของท่านผู้ชม คีย์บอร์ดของเราสมประสมเกตพรครับ
สวัสดีครับ
และอีกคนหนึ่งคีย์บอร์ดของเราอีกคนใส่แว่นนะครับสังเกตหน้าตาออกทางเด็กเรียนหน่อยแต่ไม่ทราบเรียนอะไรตั้มราเมศครับ
สวัสดีครับ
ก็แนะนำครบ5เสืออ้าว
เดี๋ยว
ยังเหลือ
ผมเองต้องผมเองและที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านและลานเพลินเจ็ดสีแห่งนี้คือผมริยะ
โทษนี่ยืนแล้วเลยครับ นึก
ก็รู้จักกันไปแล้วนะครับ
พอกันใช่ไหม
คือวันนี้เราก็พาสาวมาคนหนึ่งนะสวยซะด้วย
โอ้โห ชักอยากจะรู้แล้วว่าใคร
ก็เลย เนื่องจากแบบพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมก็เลยว่าจะร้องเพลงให้เธอฟัง
ใช่มั้ง
เนี่ยดูว่า
อ๋อจะแข่งกันร้องให้ฟังทีละคนเลยว่างั้นเถอะว่าจะชอบเพลงของใคร
ใช่ แล้วก็ ใช่แล้วก็ท่านผู้ชมที่บ้านที่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
อ้าวแล้วไหน
ดูนะครับว่าจะชอบของใคร
แล้วเตรียมเพลงอะไรมาบ้างล่ะครับ
ครับ
เตรียมเพลงอะไรกันมา
เตรียมเพลงอะไรกันมาบ้างล่ะครับ เอาเล่นเลยดีกว่าเล่นเลยดีกว่าเสียเวลา
ก็ เล่นเลยเลยครับเอาแล้วนะครับ
หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อน ซ่อนในดวงฤทัย ให้วิญญาณสองเรารื่นสรา ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
เป็นสุภาพสตรีค่ะ
ผมเสียเงินให้คุณแค่นี้พอนะ
ฉันเล่นบอลชนะเมื่อวันศุกร์ค่ะ ไม่เห็นเกี่ยวเลย
วันเวลาผันไปช่างหวานชื่น
ต่างหยิบยืมเงินทองมาแบ่งกัน
ความรักความงดงามช่างยิ่งใหญ่
จึงตกลงปลงใจไปแข่งบอลกัน
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง ก็ป่าเข้าไปก็สองยามฉันจึงยิงคำถามถามเจ้าของดอกไม้ ว่าเสียงของฉันมีแววแค่ไหน เสียงตอบมาไกลๆ
กูจะตายแล้ว
เอ้าช่วยตบมือหน่อยครับ
และเวลาที่ท่านรอคอยก็ถึงแล้ว เพลงนี้เพิ่งแปลงกันสดๆเลยนะครับ ชะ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  ชะ ชะชะ ไม่ได้เจตนาเกิดมาหล่อเรือแสนจมูกเหมือนแซมแถมยังหล่อกว่า ไม่เชื่อถามพี่มายุลาว่าผมหล่อกว่าจริงๆนะคุณไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาเหมือนดาราโดยเฉพาะไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาเกิดมาหล่อโดยเฉพาะ ใครต้องคอยมาเกิดมามีเสน่ห์โดยเฉพาะ ขอบคุณมากครับ
เอาละครับริยะผู้มีเสน่ห์โดยเฉพาะ มีเป็นบางจุดหรือเปล่าไม่รู้
ดูนี่ขนาดเพลงเดียวเนี่ยได้เท่านี้ ถ้าอีกเพลงหนึ่งจะได้ขนาดไหน
ก็เนี่ยเขาเตรียมมาให้เพลงเดียวเลยล่ะ
เพลงเดียวเหรอ
หมดแล้ว